กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Toyota REVO นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ Toyota Open Country AT3 นะคะ เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ ไซส์ 265/65 R17 นะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้ามีรับประกันบาดบวมแตกเคลมชั้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี 60 วันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ลูกค้าตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota REVO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยาง Toyota รุ่น Open Country AT3 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ